สวัสดีครับ นักวิชาการและผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบเรื่องของตัว เอ ไอ Content นะครับ เราอาจจะใช้โปรแกรมนะซึ่งจะเป็น เอ ไอ ที่เป็น เอ ไอ Text Generative ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT FlowGPT Bard หรือโปรแกรมไหนก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เมื่อเราเขียนไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคือต้องตั้งสติให้ดี และก็มีจริยธรรมในการเขียนไม่อย่างนั้น ก็จะเป็นการคัดลอกผลงานนะครับ หรือนะครับเมื่อเวลาที่เราตรวจสอบไปก็จะเจอเป็น เอ ไอ Content นะครับ วันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับด้วยโปรแกรมหนึ่งที่ว่า Copyleaks นะครับ แล้วก็วิธีการ หลบเลี่ยงในการใช้ตัว เอ ไอ Content นะครับ ทีนี้ผมจะลองง่ายๆนะครับ โดยเริ่มจากตัว ChatGPT อ่าผมจะลองพิมพ์คำว่า Delphi Method นะครับ ลองดูนะครับว่า ถ้าเราใช้ เอ ไอ ในการเขียนงานนะครับ จะพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากที่ เอ ไอ เขียนข้อความไปสักระยะหนึ่ง ผมจะทำการคัดลอกแล้วก็จะลองใช้โปรแกรมที่เป็น Copyleaks นะครับ ซึ่ง ตรวจสอบตัว เอ ไอ Content Detector ได้ด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับ เมื่อโปรแกรมเขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะลองทำการ คัดลอกตัวข้อความเหล่านี้นะครับ ไปตรวจสอบนะครับ โดยใช้ Copyleaks นะครับโอเคนะครับ ผมก็คลิกขวาทำการ Copy ไปเรียบร้อย แล้วส่วนโปรแกรมที่เป็นตัว Detector นะที่น่าสนใจคือ copyleaks dot com นะครับ ก่อนใช้งานก็ล็อกอินเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัว Gmail Account นะครับในการทำงาน ผมจะลองวางข้อความที่คัดลอกมาจาก ChatGPT เมื่อกี้นะครับ คัดลอกลงไป แล้วทำการตรวจสอบตัว เอ ไอ Content นะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาไม่นาน การแสดงผลแบบนี้นะครับ เขาก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าเนี่ยเป็น เอ ไอ Content Detected หมายถึงตอนนี้เราใช้ เอ ไอ ในการเขียนงานมาอ่าทีนี้ผมจะสอนวิธีการหลบเลี่ยงนะครับ สมมุติเราใช้ตัว QBot นะครับ ซึ่ง QBot ก็เป็น เอ ไอ เหมือนกัน แต่มันคล้ายๆกับว่า เอ ไอ ตัดข้อความของ เอ ไอ Content ด้วยนะครับ ผมจะลองเลือกง่ายๆนะลองเลือก Option ตัวที่เป็นตัว Creative ให้ท่านดูนะครับ พอ Creative เสร็จปุ๊บ เราทำการคัดลอกข้อมูลเมื่อกี้ที่มาจากตัว ChatGPT นะครับ วางลงไปแล้วทำการ ปรับสำนวนนะครับ โดยคลิกคำว่า Paraphrase นะครับเบาๆ รอสักครู่นะครับ ผลการประมวลโดยเจ้า QBot เนี่ยก็ทำการตัดข้อมูลหรือมีการดัดแปลงข้อความนะครับ ให้มีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ แล้วผมก็ทำการคัดลอกนะครับ โดยที่ผมยังไม่ทำอะไรนะครับ เพียงแค่ paraphrase เพียงแค่รอบเดียวนะครับ แล้วผมจะทำการคัดลอกข้อความนี้ ลองไปวางใหม่นะครับในโปรแกรม Copyleaks นะครับ ซึ่งผมทำการเคลียร์ข้อข้อมูลเดิม แล้วผมก็วางลงไปเบาๆนะครับ จากหลังจากที่เราใช้ตัว QBot ในการปรับสำนวน แล้วลองตรวจสอบใหม่นะครับ อ๋อยังเป็น เอ ไอ Content อยู่นะครับ ซึ่งสังเกตเห็นนะว่าเราอาจจะต้องทำการคัดลอกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาวางจากฝั่งขวามาวางไปในฝั่งซ้ายนะครับ แทนที่ข้อความเหมือนเดิม แล้วกด paraphrase ใหม่ครับ สักครู่หนึ่งให้ระบบมันทำการประมวลผลนะครับ แล้วผมจะลองทำการคัดลอกข้อความใหม่ๆนะครับ ดูซิว่ามันจะตัดข้อความได้มากน้อยขนาดไหนอ่ะโอเคนะครับ ผมทำการ Copy อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปวางในตัวของตัว Copyleaks นะครับ อ่าวางไปใหม่ครับ วางไปเบาๆครับ อย่างทนุถนอมแล้วก็ลองเช็คดูครับ ตอนนี้ผลยังเป็น เอ ไอ Content อยู่หรือไม่นะครับ ก็ยังเป็น เอ ไอ Content อยู่นะครับ นั่นแสดงว่าวิธีการตรวจสอบแบบนี้ เราก็ต้องเลี่ยงในเรื่องของอตัว เอ ไอ Content Detector นะครับ จะเลี่ยงอย่างไร วิธีการหนึ่งก็คือต้องใช้คนนะครับ หรือโปรแกรมก่อนหน้านี้ที่ผมสอนก็คือเราลองไปใช้ตัว plagiarism นะครับ remover นะครับ .net นะครับ ถ้าท่านจำได้นะครับ โอเคนะครับ เราลองคลิกไปเบาๆนะครับ ผ่านเว็บไซต์นี้ แล้วเอาข้อความเมื่อกี้นะครับ ลองมาวางใหม่ ผมจะลองตัดไอ้เจ้าตัวข้อความนะครับที่เป็นตัว plagiarism และทั้ง เอ ไอ content ออก โดยใช้โปรแกรมนี้นะครับ ในการ remove ออกไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวคอนเทนต์ที่ได้มาเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นจริงหรือไม่จริงนะครับ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน อย่าไปเชื่อ เอ ไอ ทั้งหมด ผมอยากให้พวกเราใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือนะช่วยในการอำนวยความสะดวกแล้วก็ทำงานให้สนุกมากขึ้น แต่ความถูกต้องความน่าเชื่อถือทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินนะครับผมจะลองทำการ Copy เจ้าจากตัว เอ ไอ เนี่ยนะครับ ที่เป็นตัว plagiarism remover เนี่ยนะครับ ไปวางไปใหม่นะครับ จากไอ้เจ้า Copyleaks นะครับ วางไปใหม่ครับ แล้วลองตรวจสอบดูอีกรอบหนึ่งครับ ยังเป็น เอ ไอ Content อยู่หรือไม่นะครับมาลุ้นดูผลลัพธ์นะครับ ก็ยังเป็น เอ ไอ Content Detected ยังเจอเหมือนเดิม ดังนั้นโปรแกรมพวกนี้นะครับ ก็ยังสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าสิ่งที่เราใช้นะครับ หรือสิ่งที่เราคัดลอกมาสิ่งเหล่านี้ ก็สุ่มเสี่ยงที่เป็น เอ ไอ นะครับ ซึ่ง Copyleaks เนี่ยตรวจสอบได้ดีนะครับ ก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่าเฮ้ยทำไมเราใช้โปรแกรมพวกนี้ตัดแล้วก็ยังตัดไม่ได้ ถ้าเราไปใช้ตัวโปรแกรม Turnitin นะซึ่ง Turnitin อาจจะตรวจสอบจับเจอเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยลงนะครับ แต่เจ้า Copyleaks เนี่ยซึ่งเป็น เอ ไอ ดักจับ เอ ไอ ทีหนึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าคณาจารย์นะครับ หรือผู้ที่สนใจอาจจะไปทดลองใช้ดูเพื่อใช้ในการตรวจสอบผลงานของนักเรียนหรือนิสิตนักศึกษาของเรา แม้ว่าเขาจะใช้โปรแกรม เอ ไอ ตัด เอ ไอ แล้วก็ตาม แต่เจ้า Copyleaks ก็ยังสามารถตรวจสอบเจอ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือฝึกให้ลูกศิษย์ลูกหาของเราได้มีการนำเสนองานแลกเปลี่ยนงานนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นการตรวจสอบความสนใจและก็ความเข้าใจของเขาด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่าเอา เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ทำงานไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้ฝึกในเรื่องของตัวกระบวนการคิดนะครับ อันนี้ก็ฝากโปรแกรมอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น เอ ไอ คือ copyleaks ดอท คอม นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เพื่อท่านจะไปปรับใช้นะครับ แล้วก็เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้ได้มีศักยภาพตามที่ท่านต้องการนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ตัว เอ ไอ ตัวนี้ก็มีศักยภาพสูงนะครับในการ detect ตัว คอนเทนต์ที่มาจาก เอ ไอ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะที่ท่านรับชมนะก็สวัสดีและมีความสุขในการทำงานวิชาการครับ สวัสดีครับ